การพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อจัดทำทะเบียนประวัติอาชญากรเป็นเรื่องที่สำคัญต่อการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมแต่ก็เป็นการกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนประวัติอาชญากรด้วยนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้จัดทำกรณีศึกษาในหัวข้อลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้ผู้ถูกกล่าวหาเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่ สามสิบสอง การพิมพ์ลายนิ้วมือ พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนจึงได้ร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินได้แสวงหาข้อเท็จจริงแล้วพบว่าระเบียบดังกล่าวไม่ได้กำหนดให้มีการจัดทำทะเบียนประวัติอาชญากรไว้โดยชัดแจ้งทำให้ข้อมูลของผู้ต้องหาหรือจำเลยที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีและข้อมูลของจำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดถูกรวมไว้ในฐานข้อมูลเดียวกันทั้งที่ลักษณะในการใช้งานของข้อมูลดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันอีกทั้งการมีชื่ออยู่ในทะเบียนประวัติอาชญากรนั้นอาจไม่ได้รับการยอมรับหรือถูกเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมจากสังคมจนส่งผลกระทบต่อโอกาสในการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะในกรณีของบุคคลที่ต่อมาพนักงานอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีหรือกรณีศาลมีคำพิพากษาให้ยกฟ้องแล้วแต่ยังคงมีข้อมูลติดค้างอยู่จนเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยในบางคดีต้องเดินทางมายื่นคำร้องต่อกองทะเบียนด้วยตนเองเพื่อเร่งรัดให้รายงานผลคดีถึงที่สุดและจะได้ดำเนินการคัดแยกข้อมูลออกจากทะเบียนประวัติอาชญากรด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้มีคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงระเบียบดังกล่าวดังนี้ หนึ่ง ควรกำหนดให้มีการแยกทะเบียนประวัติที่ใช้จัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องหาหรือจำเลยออกเป็นสองทะเบียนคือทะเบียนประวัติผู้ต้องหาและทะเบียนประวัติอาชญากร สอง การเปิดเผยประวัติอาชญากรหรือข้อมูลของจำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดควรพิจารณาตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง สาม ควรกำหนดหลักการห้ามเปิดเผยข้อมูลการต้องหาคดีอาญาที่บันทึกอยู่ในทะเบียนประวัติผู้ต้องหาและ สี่ ควรกำหนดระยะเวลาในการรายงานผลคดีถึงที่สุดของสถานีตำรวจแต่ละแห่งไปยังกองทะเบียนประวัติอาชญากรไว้ให้ชัดเจนต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประกาศใช้ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่ สามสิบสอง การพิมพ์ลายนิ้วมือ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำหนดให้มีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด สามสิบ วันนับแต่วันประกาศเป็นต้นไปซึ่งระเบียบฉบับดังกล่าวมีเนื้อหาสอดคล้องกับหลักการที่กำหนดไว้ในคำวินิจฉัยผู้ตรวจการแผ่นดิน
ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน